ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของการสร้างเพจผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ สเต็ปแรกเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะดูในส่วนของภาษาก่อนนะคะว่าเราเนี่ยถนัดใช้ภาษาอะไรนะคะ ก็ตั้งค่าภาษาได้ง่ายๆค่ะ โดยคลิกที่ลูกศรตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็เลือกภาษานะคะ ก็เลือกรูปแบบภาษาได้เลยนะคะ จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ในส่วนของหน้าปกติของเราเลยนะคะ ขออนุญาตกลับไปค่ะ จากนั้นเมนูง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆของการสร้างเพจเนี่ยค่ะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกสร้างได้ตรงนี้เลยนะคะ คลิกที่บวกก็คือสร้างค่ะ แล้วก็เลือกเพจนะคะ และเราก็ระบุชื่อเพจไปได้เลยค่ะ ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะคะ อ่า อย่างตอนนี้จะสั่ง เป็นสินค้าและบริการละกันค่ะ แล้วก็คำอธิบายนะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบาย ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ทีหลังค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กดสร้างเพจได้เลยนะคะ จำกัดตัวอักษรอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ สำหรับการเขียนคำอธิบาย สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษรค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะมีมุมมองตรงนี้ค่ะ ที่ Facebook อำนวยความสะดวกให้เราดูเบื้องต้นดูก่อนนะคะ จะดูผ่านคอม หรือดูผ่านในรูปแบบมือถือ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ดูในหมวดของการทำงานได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กดสร้างเพจค่ะ นั่นหมายความว่าทุกท่านนะคะ จะต้องเตรียมรูปภาพนะคะ รูปโปรไฟล์นะคะ รูปปกของ Facebook ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใส่ได้เลยค่ะ หรือนะคะ เราจะใส่ที่หลังก็ได้นะคะ อย่างตอนนี้นะคะ รูปภาพถ้ามีแล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ รูปภาพหน้าปกก็เช่นกัน ถ้ายังไม่มีก็สามารถกดบันทึกไปได้ เพื่อให้เราเนี่ยมีในส่วนของลิงก์เพจนะคะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ซึ่งทุกท่านน่าจะได้ใส่ตั้งแต่สมัคร Facebook แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะถามเพื่อที่ให้เราอะค่ะเชื่อมต่อกับ WhatsApp นะคะของ Facebook ค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอออกไปก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือขั้นตอนของการสร้างเพจ แล้วก็เพจของเราเนี่ยค่ะจะมี ยู อาร์ แอล นะคะ ลิงก์แบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ สร้างชื่อผู้ใช้นะคะ เป็น ยู อาร์ แอล อย่างที่อเก่งได้บอกไว้นะคะ เราจะได้มีชื่อ Facebook เราสั้นๆนะคะ